เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน
อ้าวกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวตัวนี้เลยนะฮะเมื่อกี้ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นลุงตู่นะฮะแต่เปลี่ยนไม่ได้นะฮะว่ามีคนใช้แล้ว นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันนะครับ แล้วพี่ก็ได้เอาตอนแรกอ่ะพี่ได้ลองเอาลิลลี่ไปทำ damage นะฮะลิลลี่ตัวนี้ นะครับลิลลี่แต่ปรากฏว่าลองทำแล้ว damage ก็ยังเสถียรอยู่ที่2 ล้าน 6 3 ล้านอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบก็ไม่ได้มากกว่าสมัยก่อนก็เลยไม่ได้อะไรมากมายนะสำหรับลิลลี่
Okay.
นะครับแต่ จำได้เลยว่าตอนที่ลุงเล่าก่อนแล้วกันคือตอนที่ลุงกำลังจะตีเนี่ยลุงรู้สึกว่าลุงจะเอา ลิลลี่จะรอ skill ละปรากฏว่าลิลลี่ตายเว้ย ลุงก็เลยไม่ได้เอาลิลลี่ skill แล้วก็เลยได้เอา Mountain App skill แล้วปรากฏว่า Mountain App ตีแรงแบบ ล้านกว่าลุงก็เลยแบบตกใจเฮ้ย Mountain App เนี่ยนะตีล้านกว่าช็อกเลยเว้ยตอนนั้นคือแบบ ก็เลยน่าสนใจว่าหรือว่าเราจะลองเอา Mountain App มาลอง skill กันดูว่ามันจะประมาณเท่าไหร่ นี่ครับวันนี้ก็เลยจะเป็นคอนเทนต์ของวันนี้นะนั่นก็คือเอา Mountain ตุของเรานะครับมาลองสร้าง damage ดูนะครับว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่สำหรับ Mountain ตุของลุงนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมเราไปลุยกันเลยดีกว่า จัดไป นะฮะโอเคฝั่งตรงข้ามนะฮะมีหน้ากากหวานเปิดก่อนนะฮะใส่มาที่กาโร่นะฮะโดนไป2 ล้าน นะฮะกาโร่ส่วนกลับด้วยตะบะข้างมือเขาเรียกอะไรสันมือสันมือนี่ไม่ใช่สันคอนอกนะคือถ้าสันคอมันก็จะนุ่มๆหน่อยนะแล้วเวลาไปย่างก็จะหอมๆหน่อยเอาละเริ่มหิวละโอเคครับผมเรา ulti ไปก่อนเลยโดยจักรพรรดิเด็กนะขอให้ติดบทขยี้สัก3ตัวก็ได้ นี่ครับติดหรือเปล่าติด3ตัวครับผมสวยงามครับผมจังหวะนี้ให้ฟุบุกิลดเกาะครับผมตอนนี้มอเทนตู้ของเราติดกระหน่ำเรียบร้อยแล้วนี่ครับ โบ้งเข้าไป3 ล้าน 3ครับผมโดยฟุบุกิแล้วจากนั้นเราให้กาโร ulti ไปเลยนะฮะสวยครับผมปล่อยหมัดตุโปะตุโปะตุโปะตุปะตุปะตุเปะโอ้โหแรงมากเลยว่ะจะตายกันก่อนหรือเปล่านะฮะจังหวะนี้สิงโตใช้ ulti มาครับผมโบ๊ะเข้ามาแต่มอเทนตู้เรายังอึดอยู่และจังหวะนี้เรายิงไปที่มอเทนเรายิงไปที่ อย่าตายโอเคไม่ตาย เกือบตายโอเคเฮ้ยเสียวว่านึกว่าตายซะแล้วนะฮะเอ้ยเอาดิได้อีกตัว โอ้โหติดต้านทานเฉยไม่ติดกระดูกได้ยังไงเนี่ยโอ้โหถ้าติดกระดูกหักนะแบบได้อยู่อะแต่นี่ไม่รู้จะถึงเท่าไหร่นะครับแต่ขอล้านอัพก็พอนะครับโอเคครับผมถึงเวลาของลิงภูเขาบุกโจมตีแล้วผมหรือ skill เลิศ ulti ของเรานี่ครับเพื่อการไม่เสียเวลาครับผม3 2 1ลิงภูเขาบุกโจมตีใส่ไปเลยครับผมที่หน้าแทงท็อปปัง 1,460,000 เท่ว่ะเท่ว่ะเท่แล้วเว้ย ไม่ธรรมดานะครับแทงท็อปตัวเนี้ย ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆกว่าเราจะพอใจกับ damage ไงเราไม่พอใจเว้ยเราอยากรู้ว่ามันได้สูงสุดเท่าไหร่ไงถ้ามันทะลุ2 ล้านเราค่อยหยุดดีป่ะเราจะได้ตั้งชื่อคลิปว่า Mountain App ตี2ล้านไงถ้าไม่ถึง2ล้านพี่ก็จะอัดไปเรื่อยๆ จัดไปครับทุกคนอ่ะรอตีไปก่อนเลยครับผมทุกคนแขนโอตมานขอบทขยี้3ตัวขอบทขยี้บี้ขยด3ตัว สวยงามมากครับโอ้โหตานี้ต้องมาแล้วจริงๆ Mountain App แล้วจังหวะนี้ ulti ไปเลยครับพายุนรก 3.0 นะพายุนายก 3.0 โอเค สวยครับจังหวะนี้แล้วเราไม่ต้อง ulti ครับจังหวะนี้เราใช้กาโร่ตีธรรมดาสวยครับติดสาหัสตัวแรกแล้วนะฮะจังหวะนี้บิดคิงใช้ ulti มาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกาโร่มันไล่ตีโป๊ะตามภาษาของกาโร่ นะครับจังหวะนี้เรา skill 1ไปที่แทงท็อปครับเปี้ยงนะฮะให้รับ damage ไว้แล้วแทงท็อปต่อยมาไม่เป็นไรโอเคติดสาหัส2ตัวละแจมอย่างนี้มีโอกาสครับอย่างนี้มีโอกาสบอกเลยอย่างนี้มีโอกาสมีโอกาสถึงมีโอกาสถึง หรือเปล่าซอมบี้แมนยิงแล้วตีมันตีหมดแล้วลืมมันตีหมดแล้วโอ้โหกระดูกหัก2ตัวอีกแล้ว กระดูกหัก2ตัวอีกแล้วไม่เป็นไรอ่ะมาดูกันครับผม เลิศลิงภูเขาจู่โจมจะถึงหรือเปล่าจะถึง2ล้านหรือเปล่าถ้าถึง2ล้านตานี้ mission เรา complete เลยแต่ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวมีอีกนะฮะเดี๋ยวไม่ถึงเรามีอีกโอเค3 2 1ลิงภูเขาจู่โจมจัดไปลุงตู่ปาก 1.8 ล้านอีกนิดเดียว อีกนิดหนึ่งดวน อีกนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียวแค่นิดเดียวเท่านั้นโอ้ยหนึ่งขออีกนิดนึงมาเลยนะครับ อีกนิดเดียวนี่ฮะมันต้องถึงแหละวันนี้มันต้องถึงแหละ มันต้องถึง โดนต่อยไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ 1,600,000ไม่เป็นไรแต่จังหวะนี้ขอบทขยี้สัก3ตัวเหมือนเดิมนะฮะขอบทขยี้3ตัวเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมันไม่2ล้านนะฮะโอเคจัดไป
Okay.
ติดเปล่าบทขยี้2ตัวเองว่ะแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรบทขยี้2ตัวก็ไม่เป็นไร บทขยี้2ตัวก็ไม่เป็นไร บทขยี้2ตัวก็ไม่เป็นไร บทขยี้2ตัวก็ไม่เป็นไรครับให้กาโร่ตีไปเลยปล่อยหมัดขอกระดูกหาสีทองข้างหน้าสัก 2-3 ตัวหน่อย ติดไหม ติด2ตัวเยี่ยมสวยเลยอย่างงี้ สวยเดี๋ยวให้ซอมบี้ยิงไปที่แทงท็อป ต้องมาละจังหวะนี้ต้องมาจริงๆต้องมาละต้องมาแล้วล่ะมา ต้องมาแล้วล่ะทุกคน ต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้พี่บอกเลย หมดขยี้เหลือแค่2ตัวไม่เป็นไรแต่จังหวะนี้ต้องมาจริงจังต้องมา ต้องมาอันนี้จิ้มตัวบนไปเพราะมีกระดวงสีแดงรองรับโอเคมันการไม่เสียเวลาครับผม เมาเทนตุเมาเทนตุอันติเริด ลิงภูเขาบุกโจมตีเราจะอันติไปที่ซอมบี้แมนนะครับ3 2 1จัดไปครับ2 ล้านเถอะเปียง โอเคไม่ถึงก็ไม่เป็นไร แต่ก็ใกล้เคียงนะครับได้ 1,870,000 โดยประมาณนะครับประมาณ 1.9 ล้านก็แล้วกันไม่ถึง2 ล้านแล้วงั้นมองกันเฟลนะคลิปนี้นะ แต่จริงๆแล้วลุงไปลองมาแบบไม่อัด นี่ นะฮะ2 ล้านเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับก็ถ้าใครอยากไปลองปั้นตามนะก็ปั้นประมาณนี้นะครับสำหรับลุงตู้ของเรานะครับตอนนี้5 จุด นะครับนี่ก็คือกำลังจะขึ้นกรอบแดงแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นพร้อมกันนะครับตอนนี้เพิ่ง2ดาวม่วงเองนะเดี๋ยวสัก3ดาวม่วงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที นะครับส่วนทักษะครับอัพถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะครับเรามาลองดูแล้วเหมือนจะไม่มีตายเกิดนะไม่มีไม่ย่อท้อนั่นเองนะครับส่วนแผ่นที่ใส่ก็ประมาณนี้เลยนะครับแผ่นยังใส่ห่วยๆอยู่เลยนะยังแบบไม่ได้เวอร์วังอะไรนะครับจริงๆนะอาจจะถึง2 ล้านนะถ้าลุงเปลี่ยนแผ่นนี้เป็นแผ่นรถเกาะ เป็นแผ่นรถเกาะที่อาจจะแรงกว่านี้ก็ได้นะน่าสนใจไหมน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจนะครับโอเคครับผมนะก็มานี้เลยกันสำหรับมาเทนแอปนะครับส่วนชุดที่ใส่เชื่อไหมว่าใส่แต่เลือดนะครับแล้วยังตี2 ล้านเลยนะถือว่าแรงมากนะครับเนี่ยครับผมใส่เป็น HP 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 นะครับแล้วพลังข้างในเนี่ยโคตรตกใจเลยนะตอนที่มาดูตอนแรกคือเฮ้ยมันตี2 ล้านได้ไงทั้งที่โจมตีแค่ 150,000เองนะครับทั้งที่ตัวที่ตี 200,000 หรือตัวที่มันตีมากกว่านี้มันก็ตี2 ล้าน3 ล้านเหมือนกันเว้ยเราก็เลยมานั่งวิเคราะห์อยู่ว่าไอ้นี่มันอาจจะโกงเก่งเว้ยลุงคนนี้มันโกงเก่งจริงทุกคนคือขนาด damage แค่ 150,000ยังตี2 ล้านได้ครับทุกคนก็ไม่ธรรมดานะสำหรับไอ้เมลเทนตัวเนี้ย ยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะแต่โดยส่วนตัวแล้วแรงนะครับถือว่าแรงมากเลยสำหรับเมลเทนแอปนะครับก็ประมาณ2 ล้านแล้วกัน 1.9 ล้านเนาะโอเคครับผมนะประมาณนี้แล้วกันถ้าใครอยากไปลองปั้นตามก็ไปลองปั้นกันดูได้นะครับสำหรับ Mountain App ตัวนี้นี่โกงมากนะครับโกงเก่งเก่งสุดๆไม่มีใครเทียบเท่าแล้วนะครับถ้าใครไปลองปั้นกันแล้วใครลองเล่นดูแล้วชอบมากเก่งมากถูกใจก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับแต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับตัวนี้ต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการเล่นนะครับเพราะว่ากว่ามันจะเก่งกว่ามันจะมาได้จุดนี้เนี่ยพี่ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับมันก็กาก กากกากมากโคตรกากอะไรประมาณนี้นะครับ อึดมากโคตรอึดเนี่ยมันก็ใช้เวลาหลายศตวรรษมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันก็โอเคนะที่ถูกใจแล้วมันก็เก่งดีนะครับโอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เยอะๆนะครับก็เดี๋ยวเมื่อไหร่มันกรอบแดงเดี๋ยวจะกลับ comeback มาหากันนะครับโอเคสำหรับตัวนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับส่วนใครอยากดูลิลลี่นะครับพลังก็ 1,260,000แล้วก็บอกได้นะครับแต่ลิลลี่พี่ยังไม่ได้ใส่ป่าเถื่อนนะพี่ใส่ไปต่อสู้เพราะว่าพี่เน้นพลังพี่เน้นเท่นะไม่เน้นชนะบอกแล้วเน้นเท่อย่างเดียวนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับที่รับชมรับฟังช่อง uncledin หรือว่าลุงดินนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปเจอกันครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบายทุกคน